สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมตลาดบอนสีอยู่ที่อเมริกานะคะว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างและราคาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เท่าที่ทราบกันมานะคะ คนที่นี่ชอบปลูกบอนสีที่มีสีเขียวนะคะ เพื่อช่วยในการฟอกอากาศมากกว่าบอนสีที่มีลวดลายสีสันฉูดฉาดนะคะ ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดเล็กๆในชุมชนนะคะ ยังมีอีกหลายที่หลายเจ้านะคะ ที่มีบอนสีขายและมีอีกหลากหลายสายพันธุ์จ้ะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ 99 เซนต์นะคะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 บาทเองค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะราคาเบาๆนะคะ มาเป็นเจ้าของจับจองกันได้ค่ะ เพื่ออนาคตนะคะ เป็นพืชสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับเราเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ยังถือว่าเป็นแค่ตลาดเล็กๆนะคะ ที่พาทุกท่านมารับชมในวันนี้ ยังมีอีกหลายที่และก็หลายเจ้าค่ะ ที่ยังมีอีกหลายสายพันธุ์ของบอนสีอันสวยงามนะคะ ที่จะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ฝากเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บอนสีนอกจากจะเป็นพืชฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์แล้ว ยังเป็นพืชมงคลที่หลายๆคนจำเป็นต้องมีประจำบ้านไว้นะคะ ดูสายพันธุ์นี้สิคะ ใบของเขาใบใหญ่ใบเรียวออกสีสวยๆนะคะ ถ้ามีไว้เป็นเจ้าของจับจองสักต้นก็คงจะดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ จงมีวันดีๆ มีความสุขทุกๆวันนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ